สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจออนค่ะ
พี่ไอครับ พี่ป่องครับ
พวกเรามาจากรายการ JH
New Report
วันนี้นะคะถามพี่ป๋องดีกว่า
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่กิจกรรมวันเด็กของเรนเจนหอยนะครับ เราก็มีกิจกรรมมากมายครับ มีอะไรบ้างครับพี่ไอซ์ มีสเก็ตบอร์ดนะครับ เอ้ยไม่ใช่ สกายบอร์ด เอ้ย อะไรวะ springboard
นะคะ ก็นี่นะคะ ไปดูกิจกรรมข้างในเลยค่ะ ไป นี่นะคะต้องซูมเด็กค่ะ เด็กๆต่อแถวกันนะคะ เล่นบ้านลมนะคะ นี่คือบ้านลมใช่แล้ว น้องเล่นกันเยอะมากเลย ต้องกัน เราจะไปสัมภาษณ์น้องๆกันนะคะ
ไม่ว่าฉันจะเป็นเช่นไร เธอคือความหมายของทุกลมหายใจในวันนี้
โทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อย รู้สึกยังไงกับบ้านลมคะ
ความรักและคือไออุ่น
รู้สึกยังไง
เดียวที่ฉันมี
มองกล้อง
ไม่ว่าจะนานแค่ไหน
พัฒนาการดีมากนะคะขอบคุณค่ะ
มีเธอคนเดียว
ไป เราจะไปสัมภาษณ์คนคุมกันดีกว่าค่ะ
แต่ว่าใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิด
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ รู้สึกยังไงกับเด็กๆคะที่มาต่อแถวกัน
แต่ก็ ไอ้คนเรามีความสุขก็โอเคแล้วล่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไป
ลองได้ช่วยไว้ครับเพลงตามไหมเนี่ยเพลงนี้
นี่ springboard springboard อันตรายมากนะคะ ต้องมีคนคุมอยู่ครูก็คุมอยู่ เพื่อนๆปะ
รูปเดิมที่พลั้งพลาด และสิ่งที่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทำให้เธอต้องมีน้ำตา
มีรุ่นพี่นะคะรุ่นพี่ม .6 วงสลีเพค่ะ นอนเล่นค่ะ
จากวันนี้
ก็มีประธานนักเรียน
ทำให้เป็นอย่างที่แล้
พี่โต๊ดนะคะ พี่โต๊ด
วมา
พี่คิมร้องเพลงเพราะมากค่ะ
สัญญากับเธอ ด้วยหัวใจเอ้ามาไหมเธอคือความ เบามากเลย เธอคือความรักและคือไออุ่น หนึ่งเดียวที่ฉันมี ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น
ค่ะ ต่อไปเป็นซุ้มเกมนะคะ เกมเป็นห่วงค่ะ เป็นห่วง เขาเก็บแล้วนะงั้นเราไปสัมภาษณ์คนบิงโกกันดีกว่าป่ะ เราจะไปสัมภาษณ์ใครดีล่ะ คนเยอะอะมาสัมภาษณ์พี่เฟิร์นดีกว่ามา พี่เฟิร์นคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยรู้สึกไงกับเกมบิงโกคะ รู้สึกว่า ไม่มีตัวที่กูเล่นเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่บิงสักทีเล่นหลายรอบแล้ว ผ่านค่ะ โอเค จะไปสัมภาษณ์ใครดีสัมภาษณ์น้องดีกว่ามา ยังไม่รู้จะสัมภาษณ์ใครดีนะคะ เด็กเยอะไปหมดเลย เฮ้ยเรื่องไม่ถูกอ่ะ สัมภาษณ์น้องคนนี้ว่าน้องคะขอสัมภาษณ์หน่อย หนูอยากเล่นป่ะอยากเล่นป่ะ อยากเล่นไหมบิงโกอ่ะ น้องไม่สนใจอ่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะเอาเป็นว่ามันสนุกมากโอเค เราไปที่ปลากระป๋องค่ะป้าป๋องป้าป๋อง นักเรียนสนุกมาก หรือเปล่าเนี่ย อาจจะมีความแค้นกันนิดหน่อยนะคะ สัมภาษณ์ ใครดีล่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะหนูคะ เรียกขอสัมภาษณ์หน่อย ไม่เอาเจ๊ สัมภาษณ์ใครดีอ่ะ ไม่มีใครให้ความร่วมมือกับเราเลย สัมภาษณ์ใครดีอ่ะ สะกิด มาสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อย เกมเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
เหนื่อยแล้วสนุกไหมสนุกไหมเด็กเยอะไหม โอเคค่ะแล้วปีหน้าอยากจะทำกิจกรรมอะไรเพิ่มหรือเปล่า
รอดูก่อนครับยังคิดไม่ออก
ค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไป คะ เราจะกลับไปหาพี่ป๋องกันนะคะ พี่ป๋องกับพี่ไอซ์อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอแล้วน่านมาแล้ว เอ๊ะค่ะรวมตัว ไปไหนมาคะ
ก็ไปคุยกับเราซื้อมาครับให้น้องๆได้กิจกรรมทั้งวันไปเลยครับ
กิจกรรมทั้งวันเลยเหรอคะอุ้ยดีมาก
ครับ
นะคะ
ตอนนี้ครับไปสัมภาษณ์น้องๆกันเลยครับ ไปด้วย
สัมภาษณ์แล้ว
น้องมิ้นน้องมิ้นค่ะน้องมิ้น
น้องมิ้น น้องลาบขอสัมภาษณ์หน่อย รู้สึกยังไงกับวันเด็กปีนี้คะ
วันนี้จะมาเสียดาย
น้องน้องเขินอ่ะ เราก็เขินอ่ะ รู้สึกไงกับวันเด็กปีนี้ ไม่พูดได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ค่ะ ต้องพูด คิดถึงปัง คิดถึงปังคุง ออกสื่อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยจะเสี
โอเค คิดถึงปังคุงเป็นคำตอบที่
ยใจ
ถูกใจดีไหมอ่ะโอเค
ที่เธอ
โอเค
จากไป
นี่ดูพี่เติ้ล
เมื่อไม่มีเธอฉันอยู่คนเดียวได้
ที่แล้ว
สบายกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ที่แล้ว กูบอสเอามากูบอส
จะกลับมาอีกทำไม
กูบอส
ขอสัมภาษณ์พี่บอสคะ
ในเมื่อวันนั้นฉันขอลอง
พี่บอสคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
อะไร
แทบตาย
พี่บอสจะขึ้นไปร้องเพลงไหม
ไม่เคยจะมา
ไม่ร้องครับเล่นอย่างเดียว
ทำไม
สนใจ
เล่นอย่างเดียว
โอ้เสียงพี่อย่างนี้
วันนี้เธอจะมา
ให้ไม่ร้อง
แล้วรู้สึกไงกับวันเด็กปีนี้คะ
เสียดาย ฉันไปหรือเปล่า
ก็รู้สึกยิ่งใหญ่มากครับปีนี้รู้สึกเป็นปีที่ยิ่งใหญ่มากกว่าปีที่แล้วมาสงสัยเพราะกลุ่มประธานนะฮะ
ยิ่งใหญ่มาก เออ
ต้องยกเรื่องให้กลุ่มประธาน
ตบมือตบมือตบมือขอบคุณค่ะ โอเคนะ
สายไปหรือเปล่า เธอ
เราจะไปสัมภาษณ์ใครดี
โจ๊กโจ๊กโจ๊ก ไม่เอาคุณโจ๊กเลยคุณโจ๊ก คุณโจ๊กครับไปหาคุณโจ๊กกันเลยดีกว่า ไม่มีฮะมาโอ้ โอ้ย แล้วเมื่อกี้มาบอกผมด้วยกันคุณโจ๊ก ขอสัมภาษณ์คุณโจ๊กหน่อยครับ
ขอสัมภาษณ์
มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับกิจกรรมวันนี้ครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับกิจกรรมวันนี้ครับ ครับ แล้ว อะไรครับ
ไม่มีความคิดเห็น เขินก็
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ต่อไปนะ
งั้น
พี่จะเชิญเด็ก
โอ้ย
ไล่เราคือ
คนหนึ่ง
ไม่เอาอ่ะ
ถ้าไม่มีคนนี้ก็ไม่ใช่
หลิวพี่หลิวครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยววันเนี้ย พวกพี่ๆขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อน แล้วมีงานอะไรอีกอ่ะ จะอัดรายการให้ดูใหม่นะคะมา เอาพี่ไอหาย พี่ไอหาย
ไม่เป็นไรครับงั้นเราขอจบรายการเพียงเท่านี้
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ